ลึกของมันความลึกของคาน
แม่ 40 60
แห้งดีแล้วแบบนั้น
เขียนคาน 40 60 เลย
คานใหญ่ 40 คานเล็ก 60
ใช้แมคโครกดเข็มลงได้บ่
บ่ต้องเอาฐานแผ่นี่แหละ
ก็จะใช้ฐานแผ่
ฐานแผ่แต่เฮาเฮ็ดฐานให้มันใหญ่เอา
มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าความกว้างของมันตั้ง 6 เมตร เมื่อก่อน 2 เมตร โอ้ย บ่อยากไหวแล้วครับ
เอา 2 เมตรก็อยู่แต่ในหลุมก็เบิดเหรอ
ครับ อันนี้ตั้ง 6 เมตรกว่าแล้ว มันเพื่อที่ดึงกันไป
คานตัวนี้มันสิดึงไว้
ครับ มันจะเป็นคานชั้นแรก คานก้อนดินสองตัวยาว ก็ขึ้นมาคานที่สิใส่พื้น
จากระดับตัวแรก
บัดนี้ระดับตัวนี้มันก็จะสิประมาณใดนะ เพราะว่าเราต้องเบิ่งดินตัวที่
ข้างบน
ครับ ให้พอดีกับที่ทางเดินมา
สะพานตัวนี้
เนี่ยมาคอยวันนี้ก็คือทางนั้นต่ำนะ
สูงนะ สูงกว่าง่ามนั้น ต้องสูงกว่าง่ามนั้น สูงกว่า
ผมดูทางนู้นน่ะเหมือนกับว่าทางนี้ต่ำนะครับ มา
ที่แรกผม
ดูทางนี้เหมือน
ถ้าดูระดับน้ำอ่ะ ไอ้พื้นดินตรงนั้นอะ เนี่ยเท่านี้
ถึงง่ามบนเลยแหละ
เพราะน้ำกับโน่นนะใช่ไหม
วัดจากน้ำเข้ามาตามเสาเนี้ย
ถึงเชือกก็รู้ วัดจากน้ำขึ้นมา
ครับ
ผมว่าถ้า
มาอยู่ทางนี้เนี่ย ฝั่งนู้นจะไปสู่กันเนาะ
เออ นี่สูงกว่า ดูนี่ผมก็ดูว่าสูงกว่าดิ
โยมพี่
ถึงเชือกมัน
ความสูงเนี่ยจะถึงต้นไม้ต้นขาวนู่นเลยนะ
ฮะ
ต้นตะแบกเลยนะ
ก็เรายืนอยู่ตรงนั้นมันเท่าหัวไงโน่นน่ะ
เนี่ยถ้าพูดถึงเอาความสูงตรงเนี้ยจะถึงกับโคนกระแบกตะแบกนู่นน่ะ
ครับ ก็นั่นแหละเท่านั้นแหละเท่าต้นตะแบกข้างหลังอะแหละครับ
ใช่นะพื้นสะพานจะไปตก
ใช่ใช่ ผมถึงวัดไป 12 เมตรไง ผมถึงวัดตีนสะพานไป 12 เมตรตรงนั้นพอดีเลย เออ ประมาณนั้น
สูง
สูง สูง เพราะว่าเราดูจากเนี่ย ลำดับไม้ ลำไม้สะพานใช่ไหม
แต่ว่าไอ้
สูงจากไม้เนี่ย ไม้พาดสะพานเนี่ย
ทำอะไรเลย วิ่งได้ปกติ
เดี๋ยวว่างสักหน่อยแล้วเอาระดับมาจับให้เป็นชัดเจนเลยหั่นเฮา คือจับเบิ่งว่าระดับนั้นมันสิฮู้จักว่าสักเมตรสักเมตรเลยหั่นน่ะ
แม่น
บ่ต้องเดาเบิ่ง
แม่นความ
เลเซอร์ยิง
เออ เพราะอาจารย์ผมดูจากไอ้น้ำที่ห่างจากนี่นะ ไอ้คานไม้ที่เราพาดนี่นะ มันใกล้เคียงกัน ทางโน้นอาจจะต่ำนิดนึง ใช่ไหม แต่ถ้ากำหนดไว้ไม่มาก ดินตรงนี้จะเท่ากับรากไม้ต้นใหญ่ๆ ต้นนั้นแหละ
ต้นตะแบกนั่นแหละ ต้นขาวนั่นแหละ
แต่ข้างบนเนี่ยผมว่าโน่นเท่าข้างบน ยิงข้างบน
ทำไมงั้นก็ต้องลดดินตรงนี้ลง
อันนี้ลงนิดนึง นิดเดียว ไม่เยอะครับ ลงนิดเดียวไม่เยอะ
เขาหาระดับไม้ จะได้ปรับหรือดินข้างบนปรับให้มันเสมอกันนะ
ดินข้างบนปรับนิดนึง ครับท่านผู้ชมครับอันนี้มาดู กับทางช่างนะครับที่จะทำ สะพานข้ามนะครับท่านผู้ชม นี่นะแล้วก็มีแมคโครมีอะไรขุดเรียบร้อยแล้ว หลวงตาท่านก็เลย เดินมาดูด้วยนะครับ เราก็ได้ ขอคำชี้แนะอยู่ เพราะสะพานนี้ก็ยังไม่เสร็จของทางด้านอบต. แล้วก็เราก็ทำสะพานตรงนี้นะครับ ชั่วคราวนะครับ ที่ทาง ช่างทางเจ้าที่ทางหมู่บ้านก็ มาขุด หลุมที่จะเท พื้นเทตีนเป็ดไว้แล้วนะครับ กำลังคุยถกเถียงกันอยู่ เพื่อหาได้ข้อสรุปที่ลงตัว
ไม่ไอเลเซอร์ตัวเล็กอ่ะ
ครับ
เลเซอร์ปูกระเบื้องอ่ะ
สูงต่างกันบ่ ถ้าไหนสูงกว่า
ครับพี่ครับสูงกว่า
สูงกว่าประมาณ1 เมตร อ๋ออันนี้ใช้ตัวนี้คำนวณเนาะ
ก็คร่าวๆครับ
คร่าวๆครับผม ถ้าสูงกว่าประมาณเมตรหนึ่งก็น่าจะใช่อยู่ โดยประมาณ
สูงกว่านิดนึงครับจากดินนะครับจากดิน
ครับ จากพื้นธรรมชาตินี่บ่
ครับจากพื้นธรรมชาติ
สูงฝั่งนี้สูงกว่าเมตรหนึ่งอ๋อฝั่งเรานี่สูงกว่าเมตรหนึ่ง
ท่านี้บอกว่า
ครับ
โอ้สูงกว่า สูงก็ต่างกันประมาณเมตร
เมตรนึงครับ
ถึงเขาแต่
ถึงริมตัวนะครับ
ตัวไหน
ริม เขายืนนะ
บนเขายืนนะครับ
โอ้ ทางนี้สูงกว่าเมตรนึงริมตัวนี้ครับโอ้แสดงว่ามาลงมาเมตรนึงพอดีเลย
แม่นเอาตัวนั้นออกก็ดี เอาตัว
ลงเมตรนึงมันสูง เป็นระดับนึง
ก็ไผ่ใช่เอาออกก่อน
ไม่ใช่ไอ้ราก
เนินนะครับเนิน
โนน
มันก็ต้องเอาออกไปแล้วเนินเราก็ต้องยกเลย
มันระดับมันก็สิ
แบ่งเอาไว้
คือต้องรับแบ่งไม้ครับ
เอาเป็นทางเดิน ก็ดีนี่นะ ธรรมชาติไม้ไผ่ก็ไว้หน่อย
ไม้ไผ่ก็ไว้ธรรมชาติ เนี่ยต้นไม้ไผ่ก็ไว้ธรรมชาติเราจะเดินเลาะริม
ที่ไหน15 อันนี้ไปปีตู้
<laughs> ว่าเสื้อหลุด
แต่ภาพใหญ่มาแล้วเจ้าของที่มาแล้ว ที่ไหน
กระทรวงเขาเอา
ต้นไผ่คงเดิมแล้วก็เราก็เลาะมาตรงริมนี้
ไปเลย
อันนี้ฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งโน้นประมาณ โดยประมาณ1 เมตรนะครับ ระดับพื้นดินธรรมชาติครับท่านผู้ชม เอาช่างทีนี้ก็เข้าใจเนาะ เข้าใจประมาณนี้
หลวงตาก็จะกลับ
แล้วก็ วันที่เท่าไหร่อีกมาอีกช่าง
โยมนะโยมเด้อเขียนแต่ว่าไม่ยังกับ
สรุปแล้วเดี๋ยวนี้คืออยู่ที่ช่างอบตเดี๋ยวนี้
อืม
โยมที่ช่างเขียน
ให้เพิ่นล้างแบบ
ให้ร่างแบบแล้วก็เดี๋ยวให้วิศวะเพิ่นเซ็นอีกทีหนึ่ง
คิดว่าสิบ่ยากหรอกมั้ย
งานตกอยู่ที่เจ้าหรือเปล่า
เอานั่นเลย
หลังๆเป็นไปมันก็สิ
ที่เอาของมาทำงานก่อน
เดี๋ยวผมจะคำนวณก่อนครับคำนวณแล้วส่งให้ท่านวิทยาว่าประมาณจักเซนจักเซน
ครับ
เพราะว่าต้องทำในส่วนที่เป็นฐานแผ่เป็น อันนี้ก่อน
ใช่เอา
ทำฐานแผ่ก่อนไหนทำได้ทำก่อน
ครับคือส่วนนี้แหละถ้าส่วนนี้เสร็จ
ครับ อันนี้เสร็จก็เหมือนกับเหล็กก็ไม่มีอะไรมากมายแล้ว
ใช่ตัวนั้นแค่
ช่างอย่าลืมราวกันตกเด้อ ใส่ราวกันตกราวข้างๆขอบราวสะพานอ่ะนะ เหมือนสะพานลอยเขานะ แบบนั้นแหละ
เอาเบาสักหน่อยเนี่ย
เออ
นักหลาย
ประมาณ50เซนหมดแล้ว
น้ำหนัก
ฮะ
ประมาณ50เซน
สูง
โอ้
สูง80
เอาให้ได้จับได้เนี่ย
ครับสูง80แล้วก็ห่างสัก25ก็ได้เนาะให้ คุณหมอเนาะ
ครับ
ลูกกงห่าง25ก็ได้เนาะ
ถึงต้นมันสิโดดนะมันกระโดด
ฮะมันปีนข้ามก็ได้
ทั้งที่ดี เอาลักมาเสียบไว้หลายๆบ่ต้องออก
โอ้ย
โอ้ย
สุรีเฮงจริง
ยกก็ฮู้จักอยู่มันโดดมาแล้วมันเจ็บมันสิปวด
มันมีสองลักนี่เลย
มันลักอย่าง
บ่ได้ข้ามไปหาหลวงตาอีกบ่ คุณหมอบ่ได้ข้ามไปอีกบ่ แล้วได้พบข้ามครับครับขออนุญาตข้ามไปก่อนครับสวัสดีครับวันที่เท่าไหร่ช่างมาเจอกันอีก
น่าจะเป็นวันจันทร์ครับ
วันจันทร์เนาะพอวันจันทร์เจอกันเนาะอาจารย์เนาะ ครับแต่ผมก็จะมาบ่อยอยู่หรอก เดี๋ยวถ้าสร้างแล้วก็ผมจะมานอนแถวๆเนี่ยบ้านใครบ้านอาจารย์หมดหลังนั่นนะ
นั่งตัวใดเนาะ
หลังที่หลวงตานั่งอยู่นั่นนะ
โอ้บ้านของนั้นอยู่
ตะยอย
ของในบ้านนี่แหละ
เออ ของแม่ยังก่อน
ผู้ใหญ่เดิมได้พร
เออยายพรเนาะเออเพิ่นบอกอยู่เดี๋ยวจะช่วยกันดูแล้วก็มา <laughs> จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
อยู่
เออ
หัวหน้าช่างใหญ่มาแล้วเนี่ย
มาแล้ว มาพ่อจากโรงพยาบาล
เป็นอะไรอยู่ เพิดโอ้ยช่างก็เป็นเพิดเข้าไป หมดเรื่องเลยว่ะ
อันนี้ท่านมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างของอบตนะครับ กับพระลูกศิษย์
จริงๆมันทำแล้วมันก็น่าจะเพิ่มมันสูงขึ้นนะ สัก50 เซน มันทำเท่ากับเท่าเดิม
ตอนนี้ทางเขื่อนปิดน้ำอยู่ท่านผู้ชม ปิดน้ำอยู่
มันจะที จะนั่งขึ้นมาช่วงกลางลงมาปล่อยน้ำ
ทำเป็นอุโมงค์เลยเนาะ
ทำเป็นอุโมงค์ทำ
ไม่ต้องใส่ท่อ
ทำบล็อกคัลเวิร์ต
แพงไปเลยเลย
ใช่ ทำอย่างเงี้ยมันมีปัญหาเวลา
ทำบล็อกคัลเวิร์ต
ไอ้น้ำมาเยอะๆนะไอ้
ไหลไม่ทัน
ขยะมาอุดตันหมดไม้มาขวางแค่ท่อนเดียวก็จบเลย
คือถ้าเราไม่แน่ใจเราทำมาทำเป็นคาน
ครับ
ขวางเลยนะ
ครับ
ทำตัวขวางนี่จะเอาหนาเท่าไหร่20 30 40ก็ว่าไปแต่มันได้ระดับแล้วทีเนี้ยไปทายเทสักสามนี่ตรง ฝั่งโน้นด้วยแล้วก็ในช่วง
สามช่อง
อืม
กลางนี้ด้วย
ครับ
ทำเป็นแผงตรงนี้ แล้วก็ทีนี้ก็มาเทอีก ดูนี่จะดูความรู้สึก ง่ายเลย แล้วก็ชอบอะไรมันหมดเนี่ย
โยม นั่นยังว่าเลย ไม่มีซองขาวเลย ให้หลวงตาซื้อซองขาว
ก็ไม่ยากกันนะครับ เพราะมันอยู่มันไม่ไกลหรอกว่าไทยเรา อันนี้หนาวเลยคือภาคเป็น แต่ว่า ก็บอกตรงนี้
น้ำก็สะดวกเลยขยะมาก็
อ๋อสบาย
เนี่ยแค่เล่นอย่างนี้มาฝางปากท่อแล้วติดหมด
เดี๋ยวเสร็จนี้นะครับท่านผู้ชมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้ำแฉ่งนะครับถ้ำแต่งที่หลวงตาท่านอยู่นะครับ
มันเวิร์ดมันก็ได้เป็นช่องใหญ่นะ มันก็สูงพอดี โอ้งบประมาณมันหลายกว่า
วันที่ อะไรวันจันทร์เนาะ วันจันทร์เมื่อกี้นัดช่างมา สรุปในแบบอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าวันจันทร์คงจะมีวัสดุมีสิ่งของ อุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาลงแล้วนะครับคงไม่เกินวันจันทร์นี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ช่วงนี้ก็คงต้องมา ช่วย พี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วก็คิดง่ายคือได้มาร่วมบุญกับชาวบ้านนะครับ ดูสะพานหลวงตาสะพานบุญอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปขึ้นข้างบนนะครับถ้ำแฉ่งหลวงตาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ท่านที่ยังไม่ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับดูข้อมูลดูข่าวสารใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ